นี่จะมารีวิวนะครับ power amp ประกอบนะครับไส้แน่นๆนะครับ หม้อแปลง สี่คอใหญ่ๆเลยนะครับทรานซิสเตอร์ข้างละยี่สิบคู่เลย สิบแปดข้างละสองแน่นๆเลยครับผม ไฟสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็น power amp ประกอบนะครับผม เปิดเพลงจาก YouTube นะครับผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับเป็นระบบบลูทูธนะครับผม เชื่อมบลูทูธ อยากจะเดินไปหน้าตู้ตอนนี้เปิดอยู่ที่ เปิดไม่แรงครับตอนนี้เปิดอยู่ประมาณนี้เลยครับผมเพราะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วดึก ข้างบ้านเดี๋ยวรบกวนเขา เปิดไม่แรงครับเปิดอยู่แค่นี้ แล้วก็ power power amp ขึ้นอยู่ประมาณสามโมงครับสามโมงเช้าเดี๋ยวจะเดินไปที่ หน้าตู้เลยนะครับ เสียงใสๆแน่นๆครับ อันนี้จะเป็นกลางสิบสองนิ้วดอกคาเนะสี่ร้อยวัตต์นะครับสองคูณหนึ่งนะครับแหลมคอมสามสิบสี่ อันนี้จะเป็นดอกเบสสิบแปด ดอก P Audio นะครับสิบแปดนิ้ว เสียงใสๆนะครับเสียงกลางใสๆเลยนะครับเบสแน่นๆเลยครับยกอกเลยครับเบสเบสนี่ ขายในราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับผม นัดรับในร้อยเอ็ดเท่านั้นนะครับไม่ส่งนะครับ นัดรับเท่านั้นนะครับผม เพราะว่ามันหนักมากนะครับ แรงๆเลยนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับผ่านทาง inbox หรือใต้โพสต์เลยนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ห้า สาม หก หก หนึ่ง ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม อ่าก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ